สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลเหล่าจูม กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 4 โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสวายครับ กราบเรียนท่านคณะกรรมการ กระผม นายณัฐพลเหล่าจูม อายุ 15 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสวาย กระผมอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ส่วนพี่ชายของผมทำงานอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว หน้าที่หลักของผมคือช่วยเหลืองานบ้านทุกๆเย็นหลังเลิกเรียน หรือวันหยุด เช่น ช่วยแบกฟืนเผาถ่าน เก็บถ่านใส่ถุงเพื่อนำไปจำหน่าย พ่อกับแม่มีอาชีพขายเนื้อหมูสดอยู่ที่ตลาดโคกสวาย บางครั้งผมก็ไปช่วยพ่อแม่ขาย เป้าหมายสูงสุดของผมคือเรียนให้สูงที่สุดในสาขาวิชาที่ใฝ่ฝัน คือคณะครุศาสตร์ สาขาการสอนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ เพราะผมคิดว่าวิชาภาษาไทยเป็นอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของคนไทย ส่วนภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารทั่วโลก กระผมอยากเรียนให้จบออกมาเป็นครูสอนในบ้านเกิดตนเอง เพื่อที่จะพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้เท่าทันโลกในปัจจุบัน ดังนั้นกระผมจึงมีความมุ่งมั่นพยายามตั้งใจเรียนให้จบ เพื่ออนาคตที่ดีของตนเอง เพื่อให้มีงานทำ มีเงินเดือน แบ่งเบาภาระของพ่อแม่ได้ ดูแลคนในครอบครัวที่ผมรัก และพัฒนาบ้านเกิดตนเอง หากกระผมมีโอกาสได้รับทุนการศึกษา เฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 7 ในครั้งนี้ กระผมจะตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ โดยการตั้งใจเรียน เป็นคนดีของครอบครัว เป็นคนดีของสังคม มีจิตสาธารณะ เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ และนำความรู้จากการที่ได้รับโอกาสคัดเลือกทุน ไปศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาตรี นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งตนเอง ทั้งท้องถิ่น และประเทศชาติ สุดท้ายนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ผู้บริหารและคณะคุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านโคกสวาย ที่เปิดโอกาสและสนับสนุนให้ผมได้เสนอขอทุนเฉลิมราชกุมารีในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ